ประเด็นเรื่องคีรีวง จริงๆคีรีวงนี่จับมาหลายเรื่อง เพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็เรียกว่ามันหวั่นไหวได้ง่ายต่อนักท่องเที่ยวก็ตอนแรกก็จับในเรื่องของการทำห้องน้ำสร้างห้องน้ำในแหล่งท่องเที่ยว แต่ห้องน้ำเมื่อสร้างเสร็จตรวจรับเสร็จเนี่ยไม่มีไฟฟ้า มีหลอดไฟแต่ไม่มีสายไฟ มีห้องน้ำแต่ไม่มีน้ำ ก็เลยไปตีแผ่ออกมาก็ให้เขาไปเตรียมพอตีแผ่ตีไปเตรียมเขาก็แก้ไขจนได้ใช้ประโยชน์ แล้วก็จับเรื่อยมา ที่มันมาไฮไลท์สุดๆก็คือเรื่องของ การรุกล้ำลำน้ำ นะคือการไปก่อสร้าง เขาเรียกว่าเหมือนกับโต๊ะอาหารแหล่งเป็นอะไรแหล่งที่ที่รับประทานอาหารในในลำน้ำนะอย่างที่น่าจะเห็นภาพกันอยู่ ซึ่งตัวนี้พอตีแผ่ไป นะ ก็มีดีนะหลังจากตีแผ่ไปแล้วก็ยุกยิกยุกยิกกันอยู่สักพักหนึ่งนะหน่วยงานราชการก็ทำเฉยแต่ในที่สุดเนี่ย ท่านผู้ว่าสิริพัฒน์นะโอ้ท่านนั่นอันนี้ต้องชมว่าท่านเก่ง ท่านสั่งการยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยพอท่านรู้ปั๊บเนี่ยกลางคืนท่านสั่งการเลย นะให้นายอำเภอไปรื้อเลย
ไม่ใช่ว่าไปทุบแล้วแล้วกัน นะครับ แล้วทุบก่อนไปแจ้งความนี่ก็ไม่ได้ นะครับ ก็สั่งเจ้าท่ากำชับไปแล้วว่าต้องไปแจ้งความทันทีเลย
สั่งให้รื้อปั๊บปั๊บไปเนี่ยก็โอเคเงียบไปพักหนึ่งแต่ปัจจุบันก็มีอีกเห็นไหมที่ผมเรียนให้ทราบว่าการการการที่มันทำผิดกฎหมายเนี่ย พวกเหล่านี้พอเราหยุดมันก็เริ่มอีกนะซึ่งถามว่าตรงนี้มันเกี่ยวเรื่องการทุจริตไหมมันผมว่ามันก็ไม่ทุจริตหรอกแต่ว่าผมว่ามันมันไม่ชอบด้วยกฎหมายอ่ะ มันไม่ชอบด้วยด้วย จารีตประเพณีแหละว่าคนจะไปทำอะไรใครจะไปนั่งกินอาหารอยู่กลางคลอง อย่างเงี้ยมันไม่น่าจะถูกก็เลยมาตีแผ่ขึ้นมาจนจนเรื่องนี่ก็เกิดดังขึ้นมาและคีรีวงก็กลายเป็น ตัวจับตาในเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะในเรื่องของของความสะอาดอะไรต่างๆก็ก็ได้ปรับปรุงตัวเองขึ้นมานั่นก็เป็นอีกชุดหนึ่งของ ของคีรีวง นะซึ่งณปัจจุบันนี้ผมคิดว่าคีรีวงเองเขาก็ระวังตัวแต่เนื่องจากว่านั่นแหละ ตัวตัวของชมรมเองเนี่ยก็ ก็มันมีงานหลายด้านนะแต่ผมยังมองว่ามันต้องเกาะติดนะเกาะติดที่จะต้องหยิบมาเป็นเรื่องๆเป็นเรื่องๆซึ่ง ซึ่งมันก็เป็นผลที่จะทำให้ทางทาง ทางภาคประชาชนเองเนี่ยได้ได้สำนึกแล้วก็คนในพื้นที่ของคีรีวงเองเนี่ย ได้ได้ตื่นตัวขึ้นมาเพื่อจะมาหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติของตัวเองแต่จริงๆคนคีรีวงเนี่ยเป็นคนที่เขาเขาตื่นรู้แล้วเขาตื่นตัวแล้ว แต่พักหลังเนี่ยผมมองนะนี่ความรู้สึกของผมนะไม่ไม่ได้โทษคนคีรีวงนะว่า บางครั้งทุกที่เลยนะพอพอผลประโยชน์มันเข้ามา เข้ามาครอบคลุมเนี่ยอะไรต่างๆที่ ที่เกิดขึ้นนี่มันอาจจะ เขาเรียกอะไรนะมันอาจจะทำให้คนเนี่ยหลงผิดไปได้หรือกระทำความผิดโดยที่ไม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 ่ได้รู้ตัวว่าเราทำผิดไปแล้วนะอันนี้มันต้องเตือนกันชมรมก็มีหน้าที่ที่จะเตือนพวกนี้นะทั้งเตือนเสนอแนะป้องกันไม่ให้ไม่ให้คนเนี่ยหลงหลงกระทำความผิดไป นะให้เขาตื่นรู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่กำลังทำความผิดอยู่ นะนี่เป็นหน้าที่ของเราซึ่งในคีรีวงเองเนี่ยก็คงยังต้องตามต่อนะไม่ไม่ใช่ว่าจะทิ้งเพราะว่าถ้าหยุดเมื่อไหร่ก็ไป นะอันนี้ในเคสของคีรีวงที่ที่ ที่มีปัญหา